ทำเลสิก แล้วทำให้เกิดภาวะตาแห้ง จริงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ หมอเรย์น่าพยาบาลยุคใหม่ใช้เวลาว่างปั้นช่องเพื่อมีรายได้อีกทาง การมีรายได้ทางเดียวเหมือนมีหลอดไฟดวงเดียวในบ้าน เนื่องจากว่ามีผู้มารับบริการท่านหนึ่งนะคะ เขาเข้ามาสอบถามว่าเขากำลังจะไปทำเลสิก แล้วเขาก็ปรึกษาว่าเขาไป search Google บอกว่าหลังจากทำเลสิกแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะตาแห้งค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าโรคตาแห้งหรือว่าภาวะตาแห้งนั้นนะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะตาแห้งหลายปัจจัยมากค่ะ แต่คนที่ทำเลสิกนั้นนะส่วนมากก็คือเอ่ออาจจะมีภาวะตาแห้งได้ หลังจากที่ทำเลสิกไปแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ หก เดือนนะคะ เนื่องจากว่าการที่ทำเลสิกเนี่ยเราจะไปทำเอ่อเหมือนกับว่าไปรบกวนตรงเส้นประสาทตา อาจจะทำให้ตรงเส้นประสาทตรงกระจกตานั้นมีการบาดเจ็บนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็จะมีประมาณ หก เดือนนะคะ ที่จะทำให้เกิดภาวะตาแห้ง แต่คุณหมอเขาก็จะให้ยาน้ำตาเทียมเพื่อจะทำให้หล่อลื่นลูกตาได้ ดังนั้นก็จะตอบคำถามนะคะว่าอาการตาแห้งหลังจากที่ทำเลสิกนั้นนะมีผลไหมก็คือมีผลนะคะ แต่เป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามหมอเรน่าไว้นะ และถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์กดแชร์ไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ